สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าหนูตุลค่ะ กับแม่ตุ๊กตาค่ะ หนูตุล <laughs> แอบโกหกแม่ ว่าง่วงนอนค่ะโอ้โอ้โอ้แต่พอแม่ให้กินมัมมัมแล้วก็ไม่ยอมนอนใช่ไหม เด็กโกหกใช่ไหม อู้นายบอกว่าไงอู้น้องตุลรักทุกคนนะคะ <laughs> ไหนรักทุกคนไหนรักแม่ก่อน ไหนรักแม่ทำไง น้องตุลมีความสามารถพิเศษทำไงได้ ทุจ้าทุจาก่อนทุจาก่อนทุจ้าโชว์ซิทำไง ทุจ้าโชว์เร็ว ไหนเร็วจ้าโชว์ ไม่เล่นด้วยเหรอ จ้า เอาจ้าไหม จ้าไหมเร็วจ้าไหมทำไง จ้า จ้าสวยๆ <laughs> น้องตุลจะน่ารักนิดนึงนะคะเวลาเขาอยากได้อะไรหรือว่าเวลาจะกินนมคุณแม่หรือว่า อะไรก็ตามที่เขาอยากได้เขาจะจ้าตลอดเลย <laughs> จนบางครั้งเรา เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันมันไม่เหมาะกับเขาอย่างเงี้ยแต่เขาก็จะจ้าจ้าจ้าอยู่อย่างนั้นน่ะทั้งตลอดเวลาเราก็ต้องใจอ่อนให้เขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นนี่ไงนี่ไงจ้าก่อนจ้าก่อน นี่อันนี้ก็คืออาการอยากหม่ำนมนะคะ <laughs> ใช่ไหมบูบูไปแล้วบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย <laughs>